มาจ้าพี่น้องมากินหมูกระทะอีกแล้วนะจ้า
เป็นรอบที่หก
ตังหมูกระทะรอบที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่ห
รอบที่หกแล้ว
ก รอบที่หก
เสียน้ำซุปอีกซุปยังมีน้อยเสียน้ำ
ร้านเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
เออ
พ่อกับแม่ก็อยู่ทางนั้นครับ เดี๋ยวพี่น้อง
บิวแย่งข้าวอย่าเพิ่งทีมยังไม่
เอาเนื้อหมูเหมือนเดิมนะจ้าแล้วก็หมึกกรอบจ้าแล้วก็วันนี้เอาตีนไก่กับ ผ้าขี้ริ้วมานำจ้าอันนี้ของเด็กน้อย โอ้ครอบครัวนี้กำลังขมักเขม้นเลยนะครับ เอาอะไรมาบ้างคะ
โอ้โหมาดูเลยค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
นี่คือเขียนของตังเยอะ
มีปลาแซลมอน ไข่หลัง สะใบนางกุ้งปลาหมึก แมงกะพรุน หมูสไลด์ ปลาอะไรไม่รู้
ปลาแซลมอน
ไม่ใช่ปลาแซลมอนนะนะปลาโซบะ
ไม่ใช่ ปลาฉลาม
โอ้โห
ปลาโซบะปลาโซบะไม่งั้นมันไม่ใช่ปลาโซบะมันคือ ปลาอินเดีย ปลา
ไฟกำลังร้อนๆเลย
แม่
กรรไกรอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองอ่ะแม่
ตังชอบเห็ดตัวนี้ อยากลองทอดได้สิ
It's not very
ทอดแม่อะไร
อาตาเอาอะไรมาบ้างอ่ะ โอ้โห
นี่รอบที่หกแล้ว
ไหนตาดูตาเอาอะไรมา เรียกว่าอะไร
ไข่ดัน
ไข่ดำอีกแล้ว
กินง่าย
ย่าง เออ เอาแม่เอาอะไรมาแม่ สามชั้น
ขาไก่
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
ท้องปลาแซลมอน
สามชั้น
นั่นดู
ใช่
พูดไหม
ได้
Ah, หมูกระทะ
ลองถาม
หมูกระทะ the best
แม่หยองบอกว่า
ไหนโชว์หน่อยแล้ว
โรงแรม เดี๋ยวไปลองถามโรงแรมชื่ออะไรก่อนเดี๋ยว
What about your sauce?
ดี
ไปถามเขารู้สึกแล้วแม่ยัง
ซอสสวีท
ครับ
ไหน
โรงแรมชื่ออะไร โลตัสแบงคอก
คุณพี่สาวมาทำอะไรคะ กินหมูกระทะแล้วค่ะรอบที่เท่าไหร่คะ
รอบที่หก
รอบที่6แล้ว
บวกจิ้มจุ่มเป็นรอบที่เจ็ด
โอ้โห
ยังไม่รู้ว่าคุณ
อันนี้ก็จะถูกแล้ว
ไหน ครอบครัวนี้โอ้โหเต็มเลย
เห็ดทอดไป
ไหนตังเอาเห็ดมาด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้มันหมดก่อน
เอาย่างมัน นะ
ได้เขากินแล้ว
ไหน you eat แล้วเหรอ
เนี่ย
เขาอยู่อ่ะ
ไหนโชว์พี่เพิ่มหน่อย eat
เยอะอันนี้คือ
เอ้ยอย่าไปกัน
ฮอตอ่ะ
ไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
มากิน
ก็ไปเล่นกับตังก่อน
เมื่อสมบัติ มาจ้า
หมูกระทะพี่น้อง โอ้คิดยากมาก
ปูอัดทอดก็มีนะ
ร้อนมาก
แม่สวยไหม
ครับ
นี่ ตัด ดินแดง
ไอโนฮอน
ทางแดงแครอท
ฮอนพี่น้อง
ทางนอนกันไกลไม่ไป
ใช่ อยู่ในกระเป๋า
นี่ไง นี่นี่นี่
แม่ ไม่ชอบ
ว่าที่อารมณ์ดี อยู่จะเหมือนเดิม พออารมณ์ดีแม่แม่จับจิ้งจกโอ้พอแน่มายังไงเนี่ย
แม่ตัดหน่อยแม่ตัด
หลังจากกินหมูกระทะเสร็จแล้วก็มาโลตัสต่อจ้า
มาอีกแล้วซื้ออีกแล้ว
ซื้อหัวอาหารในไม้เลย
เดี๋ยวก็มาทางบ้านก็ลักไปทุกรอบ
มาข้างบ้านก็มาลัก
อันนี้เอาไว้ในบ้านเด้อบัดนี้เอาไว้ในบ้าน
ซื้อโลพี่น้องมาขโมยเอาไปกินซื้อใหม่แล้ว
เนื้อ
ไว้ในบ้านไง
ฮะ
ซื้อโค้ก
ซื้ออะไรคะ
ซื้อโค้กไปไว้กินหน่อยสิ
ยังหามึงของพี่น้อง พาแม่มาซื้อเฟบ ในเซี่ยงไฮ้เอาได้ นั่นแหละแบบเก่า ขนมเซี่ยงไฮ้พี่น้อง
เชียงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
โอ้โหใช่ขนมเชียงไฮ้ทำไม ไม่เอามาม่าไปตู้ละใคร
มาม่าเต็มเลย
เอา
2 แพ็ค
ตุนไว้ไม่พอหรอก
ฮะ
ใช่
เอ๊ะ
บ่มาม่า
ทำไมหนูไม่ยอมนอนเลย
นั่นแหละดีพอดีเลยเจี๊ยบไปถึงบ้าน
ยังไม่ได้นอนเลย ไปถึงบ้านหลับเลย
ใช่
เรียบร้อย อุ้ยจื้อ ไหนจะเอาอะไร
อะไรตาสามม้าเนี่ย เอาใส่ให้กูดิใบชาตาสามม้า
ใบชาตาสามมา
อ๋อ
เอา2 อันใช่ไหมเอานี้ใช่ไหมเอาสีอะไรสีเหลืองหรือสี
แดงกับสี
โอเค
เพราะว่า
เอาไปเลย ใส่ไปเลย
โอเค
ได้ยังไงกันเจ้าหยิบเอาไปบ้าเถา
นี่
เอาไว้ไปเวลาบ่มีเฮาก็ได้ผัดกินเนาะ
นี่ ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ มันเหมือนกันเลย เนี่ยอันนี้ห่อใหญ่
เอาอะไร
มันมีแบบขวดเล็กๆไหมเนี่ย
มีสิ มันจะมีแบบหลอดบีบน่ะแบบบีบ
จะทำตะ โรตีให้ผัวมันกิน
จี นี่ ทางโน้นเลย ทำใบยวน ขนมเยอะแยะเลย ปาดกรีดอีหยัง กรีดอะไร
ดีใจ
ดีใจอะไร
หมอลำอะติงในในอะติงในใน
อยากนอนแล้ว ตาไปแล้ว อยากนอนแล้วลูก โอเค โอเค ยายเอาอะไร
อยากได้แนวไปพัดของงาน
เอาอ่ะ
เนี่ย มันทน อู้ก็แพงแต่137 บาทคุณนะ
ก็ไม่เป็นไรเอาวะ เอาไปโหลดมันใส่ได้โดนได้เหรอ
โอ้นั่นตั้งแต่มึงอยู่เห็นบ่น่ะ
เออ ใครอะแม่ว่าจะเอาอะไรยาน้ำยาอะไร
ล้างจานเอาไปแล้ว
นี่
ยาสีฟันยาสีฟันกับสบู่
เจ๊
ยาสีฟันกับสบู่
ยาสีฟันกับสบู่ ยาสีฟันกับสบู่
ไปล้างห้องน้ำ
ยาสีฟันกับสบู่ยาสีฟันกับสบู่ เอายาสีฟันไปเอายาสีฟัน
ไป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 
เอายาสีฟันตังเอายาสีฟันกับฟ้าทลายโจรนะหยงอ่ะ
ไปดูนี่อันนี้ใจสดทางนี้
ยาสีฟันพี่น้องให้แม่ กำลังลดราคาเต็มเลย ขึ้นป้ายเหลือง ไหนแม่จะเอาอะไร
นกแก้ว
สมุนนกแก้ว อุ้ยลดราคาอย่างไรเลย Anything down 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 แต่ปีใหม่แล้วเขาก็จะลด
โอ้ตัวนี้หอมเว้ย
ยายชอบอันไหน
เอาลองสีนี้ไปใช้ดู
เอาไปลองใช้ ครีมอาบน้ำมีแล้วนี่ เด็กน้อยอ่ะ ตั้งเอาสบู่อาบน้ำแบบไหนตั้งชอบแบบไหน น้ำยาอาบน้ำน่ะ
นี่ก่อน แต่อย่าเลือก
องพี่น้องสุดคุ้ม จาก279เหลือ229ถูกมาก พี่น้องตอนนี้ก็ได้ของเกือบครบแล้วนะจ้าเบิ่งเนี่ยซื้อให้แม่ไว้นะจ้า
หนูย้ายนี่ไงที่ยายใช้
เดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้านะจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดติดตามด้วยอย่ากดติดตามด้วย